ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับ วันนี้เราพาไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ ตำรวจสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลารับแจ้งว่าพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณป่าพรุนาร้างแถวแถวบ้านบ่อแพหมู่สิบสอง ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะครับ ทางพันตำรวจเอกพงษ์ประสิทธิ์ทองด้วงผู้กำกับการสภ.บางกล่ำหรือว่าผู้กำกับกบครับ พร้อมด้วยตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าและก็ทีมแพทย์โรงพยาบาลบางกล่ำก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและก็ชันสูตรพบร่างผู้เสียชีวิตนอนหงายเปลือยกายอยู่ชายป่าติดกับบึงน้ำที่แห้งขอดและอยู่ใกล้กับขนำร้างของชาวบ้านนะครับ สภาพศพเริ่มแห้งเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกครับ เสียชีวิตมาแล้วนี่อย่างน้อยๆสองเดือนครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นใคร เพราะจากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าไม่มีคนในพื้นที่สูญหายในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา และพื้นที่อำเภอบางกล่ำก็ไม่มีการแจ้งคนหายไว้ด้วยนะครับ จากการประเมินเหตุการณ์ทั้งจากสภาพแวดล้อมที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมหนักมาก่อน เมื่อช่วงปลายปีบวกกับสภาพศพที่ตายมาราวสองเดือนครึ่งเกือบเกือบสามเดือนนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นศพลอยน้ำมา หรืออีกประเด็นก็น่าจะเป็นศพของแรงงานต่างด้าว เพราะในพื้นที่เกิดเหตุเคยมีแคมป์แรงงานเมียนมาที่มาทำงานอยู่ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่สอบถามหาข้อมูลจากชาวบ้านนะครับ ก็ มีชาวบ้านที่ไปต่อนกในบริเวณป่าบริเวณนี้แหละครับ บอกว่ามักจะเห็นชายหญิงที่เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาพากันมาแอบเล่นชักกระเยอะแถวแถวนี้บ่อยครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเกี่ยวกันไหมนะครับ จะเกี่ยวไม่เกี่ยวตำรวจเขาต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดละครับ ว่าตรงนี้เป็นที่ของใครเจ้าของขนำเป็นใครชาวบ้านรอบๆข้างใครเห็นอะไรผิดสังเกตบ้างไหมเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลถ้าเจอศพแบบนี้โดยเฉพาะที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนและก็ไม่ได้เบาะแสอะไรนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะเป็นประโยชน์หมดละครับ หากมีใครสงสัยนะครับว่าจะเป็นญาติหรือมีคนรู้จักสูญหายในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ไปติดต่อได้ที่โรงพักบางกล่ำนะครับ
มาหาปลาแล้วก็ อืมอืม อ่า แล้วศพนี่ ใช่ใช่ ก็นะใช่ใช่ สามสามเดือนขึ้นแล้วครับเพราะที่เจอ ครับครับผมสภาพมันนี้ ไม่รู้เหมือนกันเราก็อยากสัมภาษณ์เขาด้วยแหละ เขามาบ่อยไหม มาตั้งแต่เพราะว่ามันเป็นรอยน้ำ ไม่ก็ไม่ทราบครับผม ที่จมน้ำ